โอเคครับผมก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้ผมคุณสเป AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมถังซาน สาม ดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะที่เราเรียกได้ว่ารู้วัน spoil ของในส่วนตัวของตู้ raid ของหอกอสรพิษหรือว่าเซอร์หลงแล้วใช่ไหมครับว่าจะมาวันที่เท่าไหร่ก็คือมาในวันที่ แปด เดือนกรกฎาคมหรือก็คือเดือนหน้าวันที่ แปด นั่นเองนะครับนะเซอร์หลงจะเข้าเนาะแล้วคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับในส่วนตัวของเรียกได้ว่าเป็นการมโนหรือว่าเป็นทฤษฎีของผมแล้วกันเนาะก็ผมเนี่ยจะอ้างอิงจากในส่วนตัวของกิจกรรมตู้ปีปีตงเนี่ยที่เพิ่งออกไปนะครับแค่ไม่กี่สัปดาห์แล้วก็เอามาเทียบกับตู้ของเซอร์หลงเนี่ยจะเข้าแล้วเรามาคำนวณกันว่าเอ๊สรุปในส่วนตัวของตู้ถังเฉินเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าเนี่ย ประมาณอีกกี่สัปดาห์นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแล้วกันเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับ ผมขอแนะนำนะครับบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการบริการทั้งหมด หก ปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขารับรับเติมในสองเกมถังซา สาม ดี และอีกหลายเกมเลยสามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ด้านล่างคลิปนี้เนาะแล้วก็บริษัทของเขาครับเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงตีสองครึ่งนะครับโอเคอ่าในส่วนของอันนี้นะครับก็อย่างที่บอกเนาะว่าเป็นในส่วนของกิจกรรมเนี่ย ถังห้าวร่างแก่ใช่ไหมครับเพิ่งออกไปใช่ไหมแล้วระยะเวลาของถังห้าวร่างแก่กับในส่วนตัวของกิจกรรมหอกอสรพิษหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นตู้เลทของเซอร์หลงนะครับเนี่ยห่างกันกี่วันก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดวันที่สิบสองนะครับห่างกันสิบสองวันโดยประมาณนะครับเนาะหลักๆแล้วอันนี้คือเวลาที่ห่างกันนะสิบสองวันนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูนะครับว่าในส่วนตัวของตู้ เอ่อ ตู้ของ เอ่อปีปีตงเนี่ยเข้าตอนไหนนะครับหลักๆแล้วเนี่ยตู้ปีปีตงเนี่ยนะครับนี่นะวันที่เข้านะครับก็คือวันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบก็คือระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดวันถูกไหมครับเจ็ดวันแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือตู้ปีปีตงเนี่ยเข้าประมาณสี่วัน เข้าประมาณสี่วันใช่ไหมอ่ะก็คือสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ กิจกรรมของถังห้าวร่างแก่เนี่ยนะครับถังห้าวร่างแก่ก็คือกิจกรรมนี้เนี่ย จะเข้ามานะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะเข้ามาซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเนี่ยวันที่สิบเก้าครับระยะเวลาเนี่ยเอ่อเป็นวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมระยะเวลาเนี่ยมันจะห่างกันเนี่ยประมาณเอ่อกิจกรรมนี้ก็มาอ่าสิบสามถึงยี่สิบใช่ไหมครับ กิจกรรมนี้เนี่ยจะเข้าวันที่สิบเก้าอ่ากิจกรรมนี้เนี่ยเข้าวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยมันจะห่างกันไม่ค่อยนานก็คือถ้าเราตีระยะห่างในการเรียกได้ว่าห่างจากกิจกรรมปีปีตรงเนี่ย กับหอกอสรพิษใช่ไหมครับก็คือเราจะนับตั้งแต่วันที่สิบสามวันที่สิบสามใช่ไหมครับวันที่สิบสามเนี่ยไล่ไปนะครับสิบสามใช่ไหม อ่าวันที่สิบสามใช่ไหมครับเนี่ยนะครับเราก็ไล่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับใช่ไหม อ่าใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใช่ไหมเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม เอ่อเจ็ด เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณ ยี่สิบหก วัน อ่า อันนี้คือ อันนี้คือระยะเวลาห่างนะ ก็คือตั้งแต่ในส่วนตัวของกิจกรรม อ่า ปีปีตงเนี่ย เข้าวันที่ สิบสาม มิถุนาใช่ไหมครับ อ่า แล้วระยะเวลาในการห่างกันเนี่ย จากวันที่ สิบสาม มิถุนาเนี่ย จนถึงวันที่ อ่า แปด นะครับ กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ระยะเวลามันห่างกันประมาณ ยี่สิบหก วันโดยประมาณถูกไหม ยี่สิบหก วันแสดงว่า อ่า เมื่อเรา เรียกได้ว่าเป็น คือเมื่อเราตีมูลค่าแล้ว เอ้ย เมื่อ เมื่อเราตีระยะเวลาแล้วเนี่ย อย่างที่บอกเนาะว่าการเข้าในวันแรกของปีปีตงเนี่ยนะครับ อ่า วันที่ สิบสาม มิถุนายันถึงกิจกรรมใหม่ ก็คือยันถึงกิจกรรมตู้ใหม่ของเซ่อหลงเนี่ยนะครับ นะ ระยะเวลาการห่างของมันเนี่ยนะครับ ประมาณ ยี่สิบหก วัน อ่า ถูกไหม แสดงว่าเมื่อเซ่อหลงเข้าเนี่ย ระยะเวลาของเขาคือวันที่ แปด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมเนี่ย ผมคิดว่ากิจกรรมของเซ่อหลงเนี่ยกับถังเฉินเนี่ยอาจจะมีระยะเวลาประมาณของปีปีตงกับเซ่อหลงก็ได้ ก็คือระยะเวลาห่างกันประมาณ ยี่สิบหก วัน อ่า ยี่สิบหก วันโดยประมาณนะ ก็คือ เอ่อ น่าจะแบบว่าไม่เกินแบบ หนึ่ง เดือนอะประมาณ สาม สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือนเนี่ย อาจจะเป็นตู้เซ่อหลงเข้าปุ๊บใช่ไหมครับ วันที่ เอ่อ ยี่สิบ เอ้ย วันที่ วันที่ แปด กรกฎาคมใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เราลองมานับไป ยี่สิบหก วัน อ่า ก็คือ แปด กรกฎาคมใช่ไหม อันนี้คือ แปด ใช่ไหมครับ เรานับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก เนี่ย มันจะอยู่ที่วันอังคารนะ วันที่สอง มันจะอยู่วันที่สอง เดือนสิงหา อันนี้คือโดยคาดการณ์นะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย คิดว่าน่าจะ ไม่ใช่วันอังคาร ไม่รู้ทำไมนะครับ หลักๆแล้วเกมถังซาน สาม ดี เนี่ย เขาจะอัปเดต patch หรือว่าอัปเดตกิจกรรมเนี่ย จะเป็นวันศุกร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์เสมอ อ่ะ อาจจะเป็นวันที่ ห้า หรือวันที่ เจ็ด ก็ได้นะครับ ของเดือนสิงหา แต่ถ้าเรานับเป็นวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย มันจะตกวันที่ สอง หรือก็คือวันอังคารนะครับ แต่หลักๆแล้วส่วนตัวผมเนี่ย ผมสังเกตนะว่าเขาจะอัปเดตเนี่ยกิจกรรมเนี่ยในวันศุกร์กับวันอาทิตย์เสมอ ก็คือน่าจะเป็นวันที่ ห้า สิงหาหรือไม่ก็ เจ็ด สิงหา อันนี้คือส่วนตัวนะนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเราอย่างที่บอกถ้าเรานับตามหลักเกมจากที่เรานับจากตู้ปีปีตงเนี่ยมาตู้เซ่อหลงเนี่ยระยะเวลาห่างกัน ยี่สิบหก วันใช่ไหมอ่ะ ถ้าเรานับจากตู้ของเซ่อหลงเนี่ยนะครับวันที่ แปด กรกฎาคมเนี่ย มาอีก ยี่สิบหก วันเนี่ยมันจะตกวันที่ สอง สิงหา อันนี้คือมีโอกาสที่ตู้ของถังเฉินจะเข้านะ อันนี้ผมมโนนะ ไม่รู้ว่าถูกว่าผิดยังไงแต่มันเป็นคลิปมโนแล้วกันนะครับนะ ให้คิดไว้ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครจะดองรอถังเฉินก็ดองรอ ถ้าใครจะเปิดตู้ของหอกอสรพิษ ก็เปิดเลยนะครับนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ผมเนี่ยกะว่าจะไม่เปิดตู้เซ่อหลงเพราะอะไรเพราะว่าผมดู tier list จาก จี เอ็ม ลินลินเนี่ยนะครับ จี เอ็ม เนี่ยบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ สิบแปด ไงซึ่งผมก็อย่างที่บอกเนาะว่าผมคิดว่า tier list นี้เนี่ยเป็น tier list ที่ถูกที่สุดแล้วซึ่งอันนี้จริงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นความจริงนะที่แบบอันที่จริงเขาน่าจะเรียงมาตามนี้แหละแต่ผมรู้สึกว่า จี เอ็ม เซิร์ฟเวียดนามเนี่ยเขาอาจจะดูแล้วว่าเอ๊ะรายได้เขารู้สึกตกลงไงเขาเลยอาจจะแบบจับตู้เซ่อหลงเนี่ยมาไว้ก็ได้เพราะอย่างที่บอกครับว่ากิจกรรมที่สี่เนี่ยที่ต่อจากกิจกรรมถังห้าวร่างแก่ใช่ไหมมันจะเป็นกิจกรรมเลเวลหกสิบอะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟผมเนี่ยเขาเติมแข่งกันเป็นล้านนะครับเลเวลปัจจุบันตอนนี้ยังห้าสิบเจ็ดอยู่เลยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมบอกได้เลยว่าถ้าจะรอเลเวลหกสิบจากกิจกรรมเนี้ยอีกประมาณเดือนหนึ่งอะก็น่าจะไม่ได้เล่นเขาเลยคิดว่าอาจจะเอาเซอร์หลงเนี่ยมาตัดก็ได้นะครับอันนี้ผมคิดว่านะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นคลิปมโนแล้วกันเนาะว่าตู้ จากปีปีตงเนี่ยมาถังเฉินไอมาจากปีปีตงเนี่ยมาหอกอสรพิษหรือว่าเซอร์หลงเนี่ยระยะเวลาเนี่ยเราคำนวณมาแล้วห่างกันยี่สิบหกวันใช่ไหมถ้าเราคำนวณจากของเซอร์หลงเนี่ยไปถังเฉินเนี่ยยี่สิบหกวันเนี่ยมันก็จะอยู่วันที่สองสิงหาใช่ไหมนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเข้าวันศุกร์กับวันอาทิตย์ก็อาจจะเป็นวันที่ห้าสิงหาหรือว่าวันที่เจ็ดสิงหาก็ได้ อย่างที่บอกครับอันนี้คือคลิปมโนแล้วกันนะครับว่าตู้ของถังเฉินเนี่ยอาจจะเข้าเร็วๆนี้นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าอย่าด่าผมเลยครับอันนี้เป็นคลิปมโนซึ่งมันก็อย่างที่บอกก็เราเอาข้อเท็จจริงจากในส่วนของระยะเวลาของจากตู้ปีปิตงกับตู้เซ่อหลงเนี่ยระยะเวลามันห่างกันยี่สิบหกวันไงเราก็เลยลองเอามาคำนวณจากเซ่อหลงมาถังเฉินดูว่ามันห่างกันกี่วันซึ่งใครจะเปิดเซ่อหลงหรือว่าจะรอเปิดของถังเฉินเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็เรียกได้ว่ามามโนขำๆแล้วกันนะครับไม่ต้องการดราม่าแล้วก็อย่าด่าเลยนะครับเพราะว่า ถึงด่าไปผมก็แบบ คือมันมโนอ่ะมันเป็นคลิปมโนที่ผมมโนอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับไม่ต้องฟังหูไว้หูครับมันคือคลิปมโนเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เลยเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เชื่อตัวเองเลยแต่แค่มาทำคลิปมโนเฉยๆว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นแล้วกันเพราะว่าถ้าเราคำนวณจากตู้ปีปิตงกับเซ่อหลงใช่ไหมอ่าแล้วก็จากเซ่อหลงมา ถังเฉินเนี่ยลองดูซิว่าเอ๊ะระยะเวลาเนี่ยมันห่างกันยี่สิบหกวันเนี่ยมันจะถึงวันไหนแล้วกันนะครับอันนี้คือคลิปเรียกได้ว่าเป็นคลิปมโนแล้วกันเนาะโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับก็เรียกได้ว่าเป็นขำๆสนุกๆแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ